สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภ ภาพรวมโดยทั่วไปสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพฤษภมักจะมีธุระปะปังเกี่ยวกับหลักทรัพย์ทั้งหลายทั้งแหล่เช่นบ้านรถที่ดินซึ่งอาจจะเป็นการทำธุรกรรมเรื่องกับการเช่าที่ดินเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์การเช่ารถรวมทั้งการแลกเปลี่ยนซื้อขายการรับโอนบ้านที่ดินรวมถึงสิทธิผลประโยชน์ต่างๆที่ทำให้เกิดรายได้ ในด้านการงานโดยหลักๆแล้วท่านที่มีงานประจำ ก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็คงจะเป็นเรื่องของบุคลากรหรือเพื่อนร่วมงานก็เป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจ ส่วนท่านเจ้าของกิจการหรืองานอิสระท่านจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างแบรนด์สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือแตกยอดแตกลายการผลิตรวมถึงการจัดการด้านการตลาดการหาตลาดเพื่อมารองรับผลิตภัณฑ์ที่จะผลิตออกมาใหม่ด้วย ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำก็สามารถที่จะจัดการด้านการเงินให้อยู่ในกระเป๋าตังค์ได้ดีอยู่ และบางท่านอาจจะมีงานพิเศษหรือมีรายได้พิเศษจากความรู้ความสามารถส่วนตัวเพิ่มเข้ามาอีกทางก็ได้ส่วนท่านเจ้าของกิจการหรืองานอิสระช่วงนี้การเงินของท่านก็หมุนเวียนเข้าออกดีสภาพคล่องไหลลื่น ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็รักใคร่เอาใจใส่กันดีจะมีบ้างก็อาจจะมีใครบางคนนำเอาเรื่องนอกบ้านมาพูดมาคุยให้ระคายหูบ้างแต่ก็ผ่านๆไป ส่วนคนโสดถ้าจะเล็งๆใครสักคนก็พยายามทำคะแนนและสร้างเรตติ้งให้ตัวเองดูดีเอาไว้ก็จะเกิดความประทับใจกับฝ่ายตรงข้ามได้ ในด้านสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีฝนตกบ่อยหน่อยก็อย่าไปกรำฝนมากเดี๋ยวท่านจะเจ็บป่วยไม่สบายได้และช่วงเดือนนี้ท่านจะไปไหนมาไหนก็ระวังเพศภัยทางน้ำเช่นการโดยสารการลงเรือ การเล่นน้ำอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ คำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันอาทิตย์การจัดการเรื่องการงานการเงินก็เป็นไปในทางที่คาดหวังไว้ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันจันทร์ การเดินทางทางน้ำหรือการไปเล่นน้ำก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้ก็จะมีเซนส์แรงฝันแม่น ถ้าฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนตายก็จะมีโชค ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันพุธ การทำธุรกรรมเรื่องหลักทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินก็จะสำเร็จ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพที่มีมาในรูปลักษณะคนบาปในคราบนักบุญ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันศุกร์ ความรักก็มีเข้ามาหลายรูปแบบ ก็เลือกเอาคนที่รัก เอาคนที่ชอบ คนที่ใช่ใจที่ชอบก็โอเคอยู่นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภที่เกิดวันเสาร์ การเดินทางไกลจะได้ประโยชน์มีโชคลาภจากการเดินทางได้มิตรสหายที่ดี หรือบางท่านอาจจะเจอเพื่อนเก่าที่จากกันไปนาน เช่นเพื่อนร่วมรุ่นร่วมโรงเรียน ท้ายคำพยากรณ์นี้ ทางช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ